พยายามให้คิดถึงแต่สิ่งที่เป็นบุญเป็นกุศล คิดถึงคิดถึงสิ่งที่มันสงบนั่นแหละบุญก็ดี ให้ทุกคนทำความเข้าใจว่าบุญแปลว่าความสงบเย็น แล้วก็กุศลคือความฉลาดที่บ่เฮ็ดให้เจ้าของเร่าร้อนและกังวล ให้เอิ้นว่าทรงฌานก็ได้ทรงอารมณ์เป็นกุศลก็ได้ คำว่าทรงก็คือเพ่งคืออยู่ในความรู้สึกนั่นความคิดนั่นเอง เออ หลายหลายวิธีในการที่เฮ็ดให้เฮาถึงความสงบความเย็นได้การนึกถึงพระพุทธรูปจังซี่มันก็เป็นกสิณอันหนึ่ง เออคำว่ากสิณก็สิ่งที่เฮาเพ่งดูนั่นแหละพุทธรูปองค์ใสองค์ขาวองค์เหลืององค์แดงก็แล้วแต่ คือนึกเมื่อไหร่เห็นได้เมื่อนั้นนั่นน่ะชินชำนาญถึงขั้นว่านึกเมื่อไหร่เห็นเมื่อนั้นมันก็ได้ เออประกอบกันกับคำว่าภาวนาพุทโธก็ได้ ถ้ามีอาการปีติเกิดขึ้นพร้อมจังซี่มันก็เป็นฌานสองเองแหละ นึกเมื่อไหร่เห็นเมื่อนั้นนึกถึงพระสงฆ์องค์ใดก็ตามที่เฮาเคารพนับถือหลวงปู่มั่นจังซี่เว้าว่าหลวงปู่มั่นซะนี่ก็มันก็เป็นมาแล้วเด้ยืนห่างหน้าผากเฮาอยู่วางศอกหนึ่งหรือคืบหนึ่งเท่านั้นนั่นเด้แล้วแต่เฮาสิเคลื่อนออกหรือยับเข้าหรือขยับเข้ามาก็ได้ถึงหลวงปู่บัวจังซี่เพิ่นก็เป็นภาพขึ้นมาเต็มปานกันกับเห็นองค์จริงหมดเด้ว่าธรรมดาเด้อันนี้แต่ว่าต้องอาศัยการทำให้มากทำให้บ่อยทำให้ชินเด้คือเฮาเห็นองค์จริงเลยแต่ว่าสิย่อลงก็ได้น้อยๆส่ำฝ่ามือนี่ก็ได้เห็นที่ใหญ่ขึ้นเต็มท้องฟ้ามันก็ยังได้คือคือต้องฝึกจนชำนาญแล้วนึกเมื่อไหร่ได้เมื่อนั้นแต่ทุกอย่างต้องอาศัยการฝึกองค์ใดก็ได้บัดนี้ที่เฮาเคยเห็นแม่นบ่ว่าสิเป็นเห็นแต่ภายนอกหรือเห็นภายในก็ตามเห็นภายนอกคือเห็นโตองค์จริงเพิ่นมั่งหรือเห็นในหนังสือก็ตามหรือเห็นภายในโดยนิมิตปฏิภาคนิมิตก็ตามนึกได้ทั้งเบิดเลยนี่คือความเคยชินในการฝึกหัดตัวเองให้นึกให้ทรงให้ถึงเฉพาะสิ่งที่เป็นบุญเป็นกุศลนั่นเองทุกคนสามารถทำได้เสมอกันเบิดนั่นแหละขึ้นอยู่กับการฝึกฝึกไปฝึกมามันต้องเป็นดอกหลายๆอย่างที่องค์องค์ใดก็แล้วแต่ที่เฮาเคยเห็นไว้แล้วมันเทื่อเดียวเท่านั้นแหละจำได้โลดจึงว่าเป็นเครื่องอยู่อยู่ของหยังอยู่ของความคิดอยู่ของจิตอยู่ของใจบ่ให้เกิดความฟุ้งซ่านรำคาญหงุดหงิดเพื่อป้องกันอกุศลที่จะเกิดเข้ามา ถ้าเฮาอยู่ในลักษณะแล้วก็คือว่ามันสิบ่เป็นบ่มักวุ่นวายบ่มักเรื่องมากเออมันผู้ใดสิเว้าแนวใดมันสิปัดออกบ่นำเข้ามาคิดเพื่อให้เกิดความกังวลเร่าร้อนนั่นเอง เพื่อสิเว้ามาทางดี เออแต่บ่เป็นประโยชน์ต่อโลกต่อ หลายๆอย่างต่อสรรพสิ่งสรรพสัตว์หรือต่อความ เจริญโดยทางธรรมของเจ้าของเองมันปัดออกโลด ดีก็สร้างอันเรื่องเลวๆนี่หังบ่ว่าแล้ว เรื่องที่เป็นเครื่องอุปสรรคและขัดขวางทางธรรม คือบ่บ่บ่นำเข้ามาคิดเลยแม่นสิยืนอยู่ต่อหน้ามันก็บ่บ่ บ่นำเข้ามาได้แม่นสิคุยกันอยู่ต่อหน้าก็สร้างเหลียวเบิ่งตาพริบๆอยู่ เออบ่เป็นหยังสามารถทำได้ทุกคนย่อมฝึกได้ จังว่าให้ฝึกทรงอารมณ์เป็นกุศล เพื่อให้เกิดความเคยชิน อ่าเมื่อจิตมันสงบมันเย็นดีแล้วมันสิบ่อยากรับดอกอันแนวที่เฮ็ดให้กังวลเร่าร้อน บัดนี้การจำจำภาพอิหยังก็แล้วแต่มันเลยเป็นของง่าย ภาพนี่เฮา จำเอาภาพพระพุทธเจ้าพระพุทธรูปนี่ได้ทั้งนั้นแหละหรือผู้ใด บ่ต้องพูดถึงก็ได้อันพวกว่าพวกเขาเจ้าชินแล้วในการเห็นภาพภายในจังซี่ เออเขาเจ้าก็มีวิธีของเขาเจ้าอยู่แล้วแต่ว่าพวกเฮากำลังฝึกอยู่นี่ เอาอันใดอันหนึ่งที่มัน อ่าเฮ็ดให้เจ้าของสงบเย็นใจได้ได้ง่ายได้เร็ว เพิ่นเอิ้นว่าถูกจริตนิสัย จังซี่เอาที่เจ้าของมักนี่แหละ <coughs> เป็นเครื่องอยู่ของความรู้สึกนึกคิดทั้งหลาย เป็นที่อยู่ของจิตเป็นวิหารธรรม ว่าแต่ละคนแต่ละคนอาศัยการฝึกฝึกทำให้มากทำให้บ่อยทำให้ชินเฮ็ดอยู่อันเดียวมันเป็นหยังสิบ่สำเร็จวะในศาสตร์นี่ เออคือผู้บ่ภาวนาพุทโธจังซี่ เออก็พุทโธอยู่หั่นล่ะลองเอาแต่ตื่นขึ้นจนนอนหลับเบิ่งดูนี่ ยาก เนาะ ยากถ้าสิเว้าเอาแต่ตื่นขึ้นจนเฒ่านอนหลับนั่นน่ะ เออ ถ้าบ่ซั้นเฮาก็เฮ็ดแบบกระจุมกระจิมเอาก็ได้บ่ต้องเครียดกับมัน นึกถึงยามใดก็พุทโธพุทโธผู้ใดด่าบ้าก็พุทโธพุทโธตัว เออ เข้าใจว่านางสาวนวลจันทร์ นางนวล <laughs> นางสาว <laughs> เออนั่นแหละ นึกถึงพุทโธเอา นึกสมมุติว่ามีคนด่ามีคนเว้าพื้นมีผู้ใดนำเรื่องต่างๆมาให้ก็สร้างที่มันบ่สบายใจเออพุทโธพุทโธพุทโธอยู่ในใจนั่นแหละบ่ได้เว้าออกเสียงมาดอก เออพุทโธพุทโธในใจล่ะคือพยายามจะหลับเข้ามา ก็เลยต้องเอาสิ่งเหล่านี้เข้ามาคิดแทน เอาพุทโธมาคิดแทนเพื่อป้องกันแนวบ่ดี เออพูนเขาไปเว้าเขาเว้าพื้นอยู่ทางอื่น อีกผู้หนึ่งที่รู้จักกับเฮามาเว้าให้เฮาฟังจังซี่มันว่าเป็นประโยชน์จังซี่ก็พุทโธพุทโธพุทโธไปโลด เออเฮ็ดหน้างึกงักนำเขาก็ได้เออเออเออนะ แต่ว่าทั้งใจเฮานั่นบ่นำเข้ามาคิดพิจารณาเด้ ถ้าคิดพิจารณาแล้วสิเกิดอารมณ์เด้ โอ้สูนขึ้นโลดแล้ว อย่าลืมได้อารมณ์โกรธอันนั้นมันไปนรกเด้ อารมณ์โกรธอารมณ์โมโหมันไปนรกเด้ออารมณ์นั้น แต่ว่าความตายอย่าลืมว่ามันบ่แน่นอนเด้มันตายได้ขณะทุกเมื่อ ตลอด นั่นแหละถ้าจิตเจตนาอะไรที่เฮาไปตั้งไว้รับคำนินทาต่างๆมาแล้วสิมันสิปรุงแต่งเมื่อมันปรุงแต่งแล้วมันสิเกิดอารมณ์ อารมณ์ความรู้สึกที่บ่พอใจอย่างไงมาเกิดเป็นอารมณ์น่ะภพมันก็เกิดขึ้นแล้ว เออเป็นทุกขติภพเด้อันนั้น แน่มันไปง่ายๆส่ำนั้นนึงเด้ฉะนั้นเฮาจึงหาวิธีเพื่อให้เกิดการหยุดคิดในสิ่งที่เป็นอกุศลด้วยการคิด สิ่งที่เป็นกุศลเข้ามากำกับไว้แม้ทั้งตาแม้ทั้งหู ทั้งตาก็จำเอานี่แหละ จำเอาภาพพระนี่ทั้งหูก็จำเอาเสียงธรรมมานี่แหละไปคิดไปพิจารณาก็ดี ทั้งจมูกจังซี่ ผู้ใดบางคนก็ กินดอกมะลิแล้วอยากเอาไปบูชาพระจังซี่ก็ได้ บุญขึ้นบุญเกิดขึ้นจากตาเกิดขึ้นจากหูจากจมูกจากลิ้นจากกายจากใจของเฮา บุญเกิดขึ้นจากตาแค่เฮาไปเห็นดอกไม้ ดอกมะลิหรือดอกบัวก็สร้างโอ้อยากเอาไปถวาย บูชาพระเด้ก็ได้ บุญนั้นเกิดขึ้นจากหูเด้อย่าลืมว่าบุญแปลว่าความสงบ ไม่ความสงบความเย็นไม่เร่าร้อนไม่กังวลเด้อคำว่าบุญนี่ เห็นดอกบัวอยู่น้ำสระจังซี่โอ้อยากเอาไปบูชาพระเด้มันบ่ได้กังวลมันบ่ได้เร่าร้อนเด้อันนั้น บุญอันเกิดขึ้นจากตา แค่คิดก็เป็นบุญแล้วแม่นบ่ ทั้งๆที่ตาเห็นดอกไม้นั่นเอาดอกไม้เป็นสื่อหาพระเด่น เออ บางทีเฮาหยังบ่ออกคือนึกบ่ออก ไปเห็นดอกไม้อู้อยากเอาไปบูชาพระแล้วคือนึกถึงพระปั๊บโลดแล้ว ได้ยินเสียงที่เขาเจ้าเว้าเรื่องบุญเรื่องกุศลจังซี่ดีบ่ดีอ่าธรรมข้อใดข้อหนึ่งที่เจ้าของคิดบ่ทันออกก็ผุดขึ้นมาก็มี เออเว้าเรื่องธรรม บุญมันเกิดจากหูบุญมันเกิดจากจมูก เออได้กินดอกไม้ของหอมคือว่านั่นแหละ เออ จะเอาไปบูชาพระคือว่านั่นแหละ หรือว่าได้กินอาหารก็สร้างว่านี่โอ้มื้ออื่นกูสิเอานี่ละเว้ยไปใส่บาตรเนี่ยมันก็เป็นบุญแล้วเด้ ตาหูจมูกลิ้นได้กินอาหารแซ่บๆจังซี่ เออโอ้เอาเอานี่แล้วไปให้พ่อให้แม่กูกินจังซี่ปู่ย่าตายายกูกินจังซี่ อยากให้พ่อให้แม่กูได้กินเด้ก็ว่าไปก็เป็นบุญแล้วเด้นี่เป็นความสุข บ่ได้กังวลบ่ได้ร้อนเด้นี่หรือสิโอ้ยมื้ออื่นจะเอานี่ละเว้ยไปให้หลวงตาว่า เนี่ย มันก็เป็นบุญแล้วเด้ตาหูจมูกลิ้นกายบัดนี้สัมผัส กายอันนี้นิ่มนวลดีเนาะสมมุติว่าไป ไปเห็นอันแนวนั่งจังซี่เป็นอาสนะนั่งสิอุ้ยเอานี่ละเว้ยไปถวายจังซี่มันก็เป็นบุญแล้วนั่น เออทุกอย่างมันเกิดขึ้นจากใจเฮาเบิดนั่นแหละ เออ <coughs> ตาหูจมูกลิ้นลงที่ใจบาปก็ขึ้นจากตาหูจมูกลิ้นกายใจคือกันล่ะบัดนี้ เห็นดอกไม้กูฟันทิ่มมุนๆกูว่าผู้ใดมาเก็บของกูดอก เนาะก็มีเด้ บ่อยากให้เขามาเก็บ เขาเก็บไปบูชาพระนี่มันก็เกิดทำลายได้ เออแม่นตาไปเห็นสัตว์สิ่งต่างๆก็ตามบัดนี้ตาตาบาป เออเห็นปุ๊บมันจะฆ่าโลด <laughs> เห็นจังซั่น หูก็คือการเห็นเขาเว้าเรื่องแนวดีๆจังซี่ อยากไปขวางเขาโลด มีเยอะแยะ เขาบอกกันเรื่องธรรมะนี่หนีหน้าหนีตาเข้าไปแล้วพวกอสุรกายทั้งหลายนี่ นี่บ่แม่นดอกจังซั่นจังซี่ก็ว่าไปเนาะนั่นตาหูจมูกลิ้น เออ ลิ้นก็ง่ายโพดแล้วบ่ได้กินแนวกินบ่ถูกใจเจ้าของบ่แซ่บแม่มึงแท้แน่มันก็เป็นบาปบ่แฮงก็ยากหยัง เกิดความกังวลร้อนๆลิ้นกายสัมผัสนั่นสัมผัสนี่แต่บ่พอใจก็เป็นไปเบิดนั่นแหละ มันสิจมมันสิด่าไปตามประสามันมันเกิดขึ้นจากใจมันเองนั่นแหละ จึงว่าตาหูจมูกลิ้นกายทุกอย่างมันเกิดขึ้นจากใจเบิดเพิ่นเลยว่าให้เฮานั่นพยายามควบคุมใจให้ดี เลยบอกให้ทรงอารมณ์อันเป็นกุศลไว้ <coughs> ตามันก็มีหน้าที่จำมันก็จำเบิดนั่นแหละอิหยังว่าตาหูจมูกลิ้นกายมันก็จำเบิดแหละที่จริงมันก็ตัว ตัวใจตัวเดียวน่ะพูดถึงแล้วก็ดี <coughs> จึงให้ทุกๆคนพยายามที่จะทรงอารมณ์เป็นกุศลหรือทรงฌานก็ได้ เว้ามันคือเข้มขังนี่แหละโอ้ยทรงฌานเป็นตาเข้มตาขังอะเด้เนาะ มันบ่ได้ยากเลยภาษาทรงฌานซื่อๆ แท้ที่จริงแค่ว่าเฮานึกถึง พุทโธนี่ก็เป็นแล้วบ่มีกังวลบ่มีนิวรณ์นั่นแหละเป็นละเป็นฌานละ อาการปีติเกิดขึ้นเป็นฌานสองละแน่แค่นั้นเองเอาแค่นี้ก่อน ส่วนอันสามอันสี่บางคนก็มีอุปนิสัยไปทางปฏิภาคนิมิตเห็นนั่นเห็นนี่มักเห็นต่างๆนานา บางคนก็บ่มี บ่มีอุปนิสัยไปทางรู้ทางเห็นแนวนั้นมันก็คอยเย็นเข้าไปเรื่อยเย็นเข้าไปเรื่อยอิ่มเข้าไปเรื่อยเต็มเข้าไปเรื่อย มันก็คอยดับพึบไปดอกนะ ต่างหากอาศัยการนั่ง เดินจงกรมก็เป็นเด้แต่ว่าบาดมันสิเป็นมันหยุดเอาเองเด้เวลาเดินน่ะ เออเดินจงกรมก็เป็นเด้อ เป็นได้หยุดกึกหยุดเอาเองดอก บ่ฮู้เมื่อดอกบาดมันสิเป็นมันสิลอยไปเผลอเป็นไปเองดอกแน่จังซั่น ฌานสี่นั่นบังคับให้เป็นบ่มีทางเป็น คุมให้เป็นสี่เดี๋ยวนี้สี่เดี๋ยวนี้ฌานสี่เดี๋ยวนี้อัปปนาสมาธิเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้บ่มีทางมีแต่สิเอาไปศรีธัญญา เอาไปปัว จังซั่นล่ะ เป็นประสาทแต่แนวนั้นต้องหาวิธีค่อยๆปลอบประโลมไปเรื่อย แต่ละมื้อบัดนี้สำหรับผู้อันบ่อาจสามารถที่รักษาศีลห้าได้เต็ม เบิดมื้อเบิดเว้น ก็เอาแบบนอนนี่แหละบัดนอนแล้วก็สมาทานด้วยตนเองโลด เออไหว้พระซะนะโมสาม บ่แม่นว่านะโมสามนำจังซี่เด้เออนะโมสามจบเด้ มันมีอีหลีเด้ว่าเอาเว้านะโมสามซั่นนะโมสามซั่นแม่งบาดนี่ว่า <laughs> เออเบิดคำสิเว้าถ้าว่าจังซั่นเนาะ แต่ว่าเฮาสำหรับเฮาบ่เบิดเด้กูแกล้งมึงต่อเลย นะโมสาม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  <laughs> พาวางซั่นอีหลีแล้ว เออเรื่องของเขาเนอะเบิ่งกูแกล้งต่อเสยแล้ว สินะโมสามจบแล้วไหว้พระอะอรหังสัมมาแล้วนะโมสามจบแล้วพุทธังธัมมังสังฆังซะสรณังคัจฉามิแล้วก็ ข้าพเจ้าขอตั้งจิตเจตนาในการรักษาศีลห้าหรือสมาทานศีลห้าหรือจิตเจตนา ในการงดเว้นข้าพเจ้าขอตั้งจิตเจตนาในการงดเว้น จากการฆ่าสัตว์จากการลักทรัพย์จากการประพฤติผิดในการจากการ โกหกทำให้ผู้ใดผู้หนึ่งเสียชีวิตและทรัพย์สินตลอดทั้งการดื่มน้ำเมาสุราและเมรัยทั้งหมดทั้งสิ้นนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป จนกว่าข้าพเจ้าจะตื่นนอน หรือกำหนดเอาไว้ ว่าจนกว่าจะถึงหกโมงเช้าเมื่อถึงหกโมงเช้าแล้วข้อไหนไม่ได้ข้าพเจ้าจะขอเลิกในเวลานั้น เท่านั้นแหละมันก็เป็นแล้วเต็มใจแล้วเป็นแล้ว นั่นแหละ <coughs> ศีลนั่นแหละมันจะเป็นสุคติงยันติ เออเป็นทางไปแห่งสุคติว่าในขณะที่เฮานอนเฮาก็บ่คิดไปอยากฆ่าไผอยู่แล้ว สมาทานแล้วตั้งใจแล้ว เออในความคิดทั้งหลายเหล่านั้นบ่บ่ไปฆ่าบ่ไปลักไผแล้ว ทีนี้ก็ประกอบไปด้วยคำบริกรรมภาวนาไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงว่าพุท พุทโธพุทโธพุทโธไปจนหลับไปก็มีนะบางคนก็เอานะมัตถุพุทธานังนะมัตถุโพธิญาจนหลับไป ก็ว่าไป เออตื่นขึ้นคืออารมณ์แรกบาดนี้ก็ให้พุทโธไว้ก่อนนั่นแหละดีที่สุด เออหรือซื้อได้เสียนะมัตถุพุทธานังก่อนได้ได้ทั้งนั้นมันมันมีความหมายว่า เข้าไปทำความเคารพนอบน้อมหรือถึงพระพุทธเจ้าเบิดนั่นแหละ อารมณ์จิตสุดท้ายก่อนที่จะหลับ ก็คือว่าขอให้ทรงอารมณ์เป็นกุศลอันนี้คือพุทโธก็ได้ นมัตถุก็ได้อันใดก็ได้ที่เป็นธรรม อ่าแล้วก็อารมณ์จิตแรกขณะ ที่ตื่นนอนนี่ตื่นนอนบ่มีผู้ใดลุกของย่องขึ้นมาเลยดอกบ่แม่นยืนติ้งขึ้นมาดอกมันต้องง่วงเงียง่วงเงียแหละความคิดนี่มันไปก่อนเบิดอยู่แล้วไผก็ตาม เออความคิดนี่ไปหาผู้นั้นผู้นี้เบิด คนบ่ได้ฝึกอบรม คิดเบิ่งความจริงของเจ้าของเองโลดเออคนเฮามันสิน้อมเข้ามาเบิ่งเจ้าของเป็นบ่ เออ ตื่นพับมาพุทโธพุทโธก็ได้พุทธังธัมมังสังฆังสรณังคัจฉามิก็ได้นะมะตุพุทธานังก็ได้ เนี่ย ถ้าผู้ใดเห็นว่าท่านเป็นกับพยายามที่มีสติระลึกให้มันได้ก็ สตินี่ระลึกระลึกเอา พอแต่มันไปปึ๊บเอ้าต้องพุทโธก่อนได้นี่หรือต้องทำความนอบน้อมพระเจ้าก่อนได้นึกขึ้นเลยได้ว่าต้องแสดงลักษณะท่าทางลุกขึ้นไปกราบดอก เอองัวเงียขึ้นมาเราพุทโธพุทโธพุทโธไปโลด เออ จังสั้นแล้วมันสิไปยากอีหยัง ฝึกดูเขาดูเขามันก็ชินกันตัวมันก็สลัดสละอารมณ์มันเป็นอกุศลออกได้มันก็คือเกิดกลายเป็นคนที่ทรงอารมณ์มันเป็นกุศลได้ เมื่อความกังวลเราหลอนเรื่องอื่นๆบ่มีแล้วการพิจารณาโดยธรรมก็ง่ายเข้าแน่ เออเมื่อพิจารณาโดยธรรมพิจารณาใจเจ้าของนั่นแหละธรรมก็ดี พิจารณาเขาในความรู้สึกนึกคิดของเจ้าของก็ละอกุศลอยู่เรื่อยอกุศลละออกละออกไปเรื่อยๆ มีแต่กุศลเจริญขึ้นเจริญขึ้นน่ะมันก็ตั้งมั่นเขาในนี่ก็เรียกว่าสมาธิ เมื่อจิตตั้งมั่นนี่แล้วคือหน้าทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคจนถึง เห็นในความเป็นอนิจจังเห็นในความเป็นอนัตตาเห็นฮอดสุญญตาแล้ว มันก็ดับเท่านั้นนั่นแหละเว้าสรุปเอา เว้าง่ายๆแต่ว่าเฮ็ดยากเนาะตัดสิน ตัดสินแล้วไปถวายเงินแล้วว่าหยังล่ะขอขอเกิดเป็น ผัวเป็นเมียกันอีกกับอันฮิปโปว่าซั่น เอาอยู่บ่ฮิปโปเจ้า หูใส่หัวบักแห้งบ่ว่าซั่น สิทธิ์หูบ่บับปานนึง <laughs> เออดีแล้วล่ะอย่าอยากเอาครับ ละถามแล้วว่าปรารถนายัง ปรารถนาอันฮิปโปอีกอยู่บ่พูดแล้วครับนั่นไปเจอกันทั้งพุ่นดอกสั่นเบิ่งรู้นั่นยังบ่ทันได้จักไปเจอกันทั้งพุ่นว่าซั่นจะสิไปเจออยู่บ่ บ่ <laughs> สิทธิ์หูอีกแล้วเห็นบ่ ดีแล้วล่ะ จะอยากไปเอาจากนั้นอีกนี่แหละเนาะ อันตัวเดียวนี่พาคนเกิดคนตายคนฆ่ากันล้างโลกอยู่นี่ เออตัวอันนี้แหละเข้าใจว่าล่ะ เออ นั่นแหละไปพ่อเมื่อ
สาธุ